สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเ,เพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับสาหรับทีู่้ที่ชื่นชอบในเรื่องของพระกุหรือว่าพระลึกลับที่เราสามารถพบเจออยู่ในสนามพระหรืออยู่ตามบ้านนะครับสาหรับพระองค์นี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นพระนะครับเป็นพระซุ้มล่มโพนะครับกูฝักเพกานะฮะฝักเพกานะฮะอยู่ที่จังหวัดเพชรบูร์ ขึ้นกุฏิวัดมหาธาตุนะครับอันนี้ผมก็มีข้อมูลคร่าวๆนะครับแต่สําหรับองค์พระเนี่ยนะผมอยากให้ดูในเรื่องของสนิมแดงที่จะสามารถเกิดขึ้นกับเนื้อตะกัว่วนะครับตะกั่วที่มีอายุตั้งแต่1 0อปีขึ้นไปเนี่ยถึง200ปีเนี่ยนะครับก็จะมีสนิมแดงขึ้นมานะครับถ้าไม่มีสนิมแดงขึ้นมาก็แสดงว่าพระยังไม่เก่าพอนะครับ เห็นไหมครับเราสังเกตสนิมนะฮะก็จะปกคลุมเป็นแผ่นเป็นปื้นนะจะดันออกมาจากข้างในขึ้นมาสู่ผิวข้างนอกนะครับเห็นไหมครับจะปกคลุมเห็นไหมครับดูได้เลยนะลักษณะกา,ารคลุมหรือการงอกของนะครับก็จะมีคราบเป็นขาวขาวคราบกุ่ขาวขาวไข,ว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 ขนวลเทานะนะทุกอย่างนะเห็นไหมครับ พระก็จะมีความเหี่ยวย่นนะครับทุกคนจะให้ดูเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมจะเป็นเหมือนแบบเป็นเศษผ้าเป็นเส้นๆเห็นไหมครับเป็นใยมุ้งนะครับครับนี่ก็จะมีเป็นสนิมเขียวขึ้นแซมขึ้นมาด้วยนะครับสำหรับพระองค์นี้ถือว่าเป็นพระที่สวยนะครับเห็นไหมครับองค์พระเนี่ย นะจะอยู่ในรูปของสมาธินั่งบนฐานบัวในซุม้มเดินแก้วปามมาวิชัยนะทุกคนนะเป็นพระที่น่าใช้น่าเก็บนะนะครับแต่ผมก็ไม่รู้ว่าราคาเนี่ยนะครับเขาเช้าหากันที่เท่าไหร่นะแต่ผมก็เปิดไ้เลยนะว่นะาภาพแบบนี้นะครับถ้าแท้ในหายากนะคหมื่นเนี่ยนะครับเอาไม่อยู่นะทุกคนสมัครคอยดูนะภาพแบบนี้นะครับสักหน่อยนะนะ นึ่งองค์เนี่ยนะครับมีคุณค่ามีอายุนะครับล,ลักษณะแบบนี้นะครับเราบอกได้ว่าเป็นพระที่แทนะครับพระเนี่ยจะมีความหนาหน่อยนะฮะพระเนี่ยถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่มีหนามีบางได้นะนะครับแล้วแต่ส่วนผสมการเทนะนะครับก็เหมือนกับพระรุปทั่วไปที่ว่ามีหนามีบางนะครับ แต่สำหรับผมคิดว่าองค์นี้เนี่ยนะครับมีความสวยงามพุทธศินที่มีรายละเอียดที่ดีนะครับนะรบสำหรับผมวันนี้ก็นำมาให้ชมแต่เพียงเท่านี้นะฮะไว้ว่างๆผมจะหาพระดีๆมาลงให้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีทุกท่านสวัสดีทุกท่านแต่เพียงเท่านี้นะครับพูดเร็วไปหน่อยนะครับขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอสวัสดีทุกท่านแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ